เฮลีย์อันยองออกมากับน้องเฮลีมาแล้วค่ะ วันนี้น้องฮานากับพี่ทาอินมาเที่ยวบ้านเฮลีค่ะ แต่ว่าที่บ้านขนมหมด สองสาวก็เลยอาสาไปซื้อไอศครีมกันค่ะ เดินจับมือจูงมือกันไม่ปล่อยเลยนะคะ เฮลีทำหน้าที่ของออนนี่หรือก็คือพี่สาวดูแลน้องฮานาได้ดีมากๆ ร้านก็อยู่ไม่ไกลค่ะ เดินแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
มาซื้อไอศครีมกันค่ะเฮดี้จะเอาอันไหนเฮดี้อยากเอาสีอะไร
Uh, blue, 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 blue.
อันนี้เหรอ
ใช่
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
ของเฮดี้อ่า เราได้ไอศครีมแล้วค่ะ อ่า ถือเลย ได้ ถือ ถือ ถือไอศครีมคนละอัน เฮลี่เอาอันไหน โอเค เอาเหมือนน้องเลย โอเคค่ะ และอันนี้เราไปให้พี่ทาอินเนาะ
อันนี้เหรอ
โอเคค่ะ จ่ายเงินวันนี้เป็นตู้อัตโนมัตินะคะ ต้องยิงบาร์โค้ดเอง สาม วันนี้ที่เราต้องจ่ายกัน โอเค จ่ายเงินแบบนี้นะ ถ้าเอลีมาซื้อเองก็จ่ายแบบนี้นะ
결제 방식을 선택하십시오. 아이씨 카드를 삽입해 주세요. 결제 중에 는 카드를 빼지 마 십시오.
แล้ว
결제가 완료되었습니다. 카드를 빼주세요. 영수증을 출력하시겠습니까?
ไม่เอาใบเสร็จค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้ว
และตอนนี้น้องเฮลีกับน้องฮานาก็ได้ไอศครีมกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รีบเอากลับบ้านไปฝากพี่ทาอินกัน
ตั้งวงกินไอศครีม